ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศนตำบลครั้งที่ สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรกศนตำบลหนองแวงมีทั้งหมด สอง ท่าน ท่านแรก นางสาว sirasatha sangkam ตำแหน่งครูกศนตำบล ท่านที่ สอง นางสาวสายรุ้งทราบลำ ตำแหน่งครูกศนตำบล ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาว sirasatha sangkam ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส สกลตำบลหนองแวง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองว่า ตำบลหนองแวง มีระยะห่างจากอำเภอละหานทรายประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ครอบคลุม สิบสาม หมู่บ้าน มีบุคลากรกศนตำบล สอง ท่าน มี เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สกลตำบล มีคณะกรรมการ และมีการรายงานข้อมูลสาธารณูปโภคจำนวนผู้รับบริการ ผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาวิเคราะห์บริบทสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชนนำมาจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นและนำไปสู่การปฏิบัติตาม และดำเนินการตามที่กำหนด มีการรายงานผลสรุปผล และการรายงานที่ครบถ้วน ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูมีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศนกำหนดจำนวน ห้าสิบ คน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เอ บี ซี มีปฏิทินการพบกลุ่มนักศึกษา บัญชีลงเวลานักศึกษา สมุดลงเวลากิจกรรมการพบกลุ่ม มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครบตามเป้าหมายที่กำหนด มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรม รายงานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต มีระบบติดตามและช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติ ภาคเรียนที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คน มาสอบ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักศึกษาทั้งหมด สิบสาม คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสองจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่สิบสอง คน ขาดสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาบังคับ นักศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ในความรับผิดชอบของนางสาว sirasatha sangkam ภาคเรียนที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบห้า คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเก้าจุดศูนย์เก้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้เข้าร่วมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละ เก้าสิบ ของผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ที่ได้จากการร่วมกิจกรรมไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการศึกษาตามอัธยาศัยเมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานโครงการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้รับบริการสกรตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมการหมุนเวียนสื่อจากห้องสมุดประชาชน สกรตำบลไปสู่ชุมชนและสถานที่ราชการเป็นต้น มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีการหมุนเวียนสื่อจากสกรตำบลหนองแวง และห้องสมุดประชาชน สนับสนุนขยายการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ณ รพสตบ้านหงอนไก่ ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร การร่วมนิเทศติดตามผล มีการเข้าร่วมประชุม การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ เพื่อแก้ไขในระดับชุมชน ร่วมกับคณะกรรมการ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีส่วนร่วมในการเข้ารับการประเมิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดกิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน มีการจัดกิจกรรมโครงการ จัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายจิต และสมองของผู้สูงอายุ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ความสำเร็จของการดำเนินงานด้านการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านช่องทาง YouTube และประสบผลสำเร็จคือ นักศึกษาและผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และมียอดผู้เข้าชม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน และมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย คน มีการเรียนการสอนแบบออฟไลน์ และมีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ สกรตำบลหนองแวง และทำแบบทดสอบออนไลน์นักศึกษา ผู้เข้าชมสามารถนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเอง และสามารถนำมาประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานที่ได้รับมอบหมาย สรุปโครงการ งานสาธารณูปโภค งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานประสานงานร่วมกับเครือข่าย งานบ้านหนังสือชุมชน งานประชาสัมพันธ์ งานโครงการพระราชดำริ งานที่ได้รับมอบหมายในหน้าที่ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดกิจกรรมการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษาของสกลตำบลหนองแวง มีการเรียนการสอนแบบออฟไลน์ และมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านช่องทาง YouTube และในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ สกลตำบลหนองแวง และทำแบบทดสอบออนไลน์นักศึกษา สื่ออุปกรณ์ในการใช้การเรียนการสอน มี YouTube มีไลน์กลุ่ม สกลตำบลหนองแวง Facebook ห้องเรียนออนไลน์ ผลการจัดการเรียนการสอน นักศึกษามีความสนใจการเรียนการสอนผ่านช่องทางห้องเรียนออนไลน์ต่างๆ นักเรียนนักศึกษาสนใจและรับรู้ข่าวสารได้อย่างรวดเร็วผ่านช่องทางห้องเรียนออนไลน์ Facebook กศนตำบล นักศึกษาสามารถเรียนรู้คลิปวิดีโอการเรียนการสอนย้อนหลัง และทำใบงานได้ ครูเป็นที่ปรึกษาโครงงาน ครูได้จัดการเรียนการสอน การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่อง การทำกระถางจากขวดพลาสติก ผู้จัดทำคือนางสาวสิริภาพรสามพิมพ์ และนางกนกรักช่วยพิมาย ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน นักศึกษามีวุฒิภาวะต่างกันช่วงวัยและการรับรู้ นักศึกษาบางส่วนติดภารกิจไม่สามารถเข้าเรียนพร้อมกันได้ วิธีแก้ปัญหาออกเยี่ยมบ้านนักศึกษาให้ใบงานนักศึกษาทำมาส่งในการพบกลุ่มครั้งต่อไป และจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยมีห้องกลุ่มเรียนออนไลน์ สกลตำบลหนองแวง ใช้ในการขับเคลื่อนและติดต่อสื่อสารในเรื่องการเรียนการสอนผ่านช่องทาง YouTube ให้ใบงานนักศึกษา และให้นักศึกษาทำข้อสอบออนไลน์ส่งงานผ่านระบบออนไลน์ ร่วมจัดกิจกรรมศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล ร่วมงานพิธีต่างๆ และร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ มีการพัฒนาตนเองและได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง ผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่านช่องทาง YouTube มียอดผู้เข้าชม แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คน และมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย คน และมีความภาคภูมิใจคือเป็นครูที่ปรึกษาในการประกวดแข่งขันบอร์ดเกม ภายใต้หัวข้อ มหัศจรรย์ธรณีสู่วิถีเมืองสามมรดกโลก จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ สาม สิงหาคม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครราชสีมา และนี่คือผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณค่ะ